สวัสดีครับทุกคน ทุกคนฮู้บ่ครับว่านี่คือหน่วยอิหยังครับ มื้อนี้บักหล้าจะมากินมังคุดดิบนะครับ ทุกคนเคยกินบ่ครับ มังคุดดิบครับ มื้อนี้กะจะสุกแล้วนะครับ แต่ว่าบ่ทันสุกครับ ยังดิบอยู่เลยครับ แล้วแม่บักหล้าจะแช่น้ำแล้วก็ปอกนะครับ วันนี้จะมากินให้เบิ่งนะครับ ว่ามันกรอบมันแซ่บขนาดไหนครับ ไว้ดูโทรทัศน์รอนะ เราขอไปทำงานแป๊บนึง แป๊บเดียวไม่นานหรอก นั่งรออยู่นี่แหละ นี่ครับ ปอกออกมาแล้วก็สิหน้าตาแบบนี้นะครับ บ่งามหรอกครับ มาครับ มาลองพร้อมๆ กันเลยนะครับ รสชาตินี่เป็นแบบว่าเปรี้ยวหวานกรอบนะครับ เม็ดนี่ก็ยำได้เลยนะครับ บ่ต้องคายทิ้งครับ จิ้มกับน้ำปลาหวานก็ได้นะครับ แซ่บครับ มีคนว่า บอกว่ากินมังคุดดิบ เป็นบ้าบ่ กินมังคุดดิบน่ะ บ่บ้าดอกครับ แซ่บครับทุกคน มังคุดสุกบักหล้าบ่กินนะครับทุกคน บักหล้ากินแต่มังคุดดิบครับ แม่ มื้อก่อนแม่ฮู้จักบ่มังคุดคัด
ฮู้จัก
แม่ก็บ่ซื้อมาให้กิน
เอ้า มันแพง
สั่งในออนไลน์นะครับ กิโลละ 900 1,000 นะครับทุกคน แต่นี่ซื้อหน่วยดิบมาปอกเอาครับ บ่เปลืองเงินครับ แซ่บอีหลีนะครับทุกคน แซ่บแซ่บเลยครับ อันนี้น้ำปลาหวานนะครับ น้ำปลาใส่กับน้ำตาลครับ จ้ำน้อยๆ ครับ บ่จ้ำหลายครับ มันสิหวานเค็มตายครับ มาครับ มังคุดดิบนำกันครับ กรอบกรอบเลยครับ ซื้อมา 2 โลครับ ปอกออกมาได้แค่จานเดียวครับ มาแค่นี้แหละครับ มากินมังคุดดิบให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆ นี่แหละครับ ไปเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ หมู่รออยู่ครับ <laughs>